รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ มาดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ยังไม่เข้าใจกันเยอะเลยนะครับ เหรียญ2รุ่นนี้นะครับ มาเริ่มเหรียญแรกกันก่อนนะครับ มาดูเหรียญกาญจนาภิเษกกันก่อนว่าแบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับ ก็ต้องแนะนำกันตั้งแต่แรกเลยนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้นะครับ เหรียญ10 บาท ปีกาญจนาภิเษกหรือว่าเหรียญ5 บาท 2 บาท 1 บาท ทุกชนิดราคานะครับ ถ้าเป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับ คือจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบพระเศียรตรงนะครับ เช่นเดียวกับเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆอันนี้เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆ 61 แบบ 61 วาระ จะเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นหนึ่งในเหรียญที่ระลึกวาระต่างๆ ออกแบบมาเป็นพระเศียรตรง ใครที่ส่งรูปเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้มานะครับ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ กาญจนาภิเษกพระเศียรตรงไม่ว่าจะเป็น 1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ แบบที่รับซื้อจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญกาญจนาภิเษกแบบที่รับซื้อจะต้องเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ เหรียญที่ระลึกวาระต่างๆ ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นเหรียญวาระนี้นะครับ เจอแบบพระเศียรตรงแบบนี้คือปกตินะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆเจอเหรียญวาระต่างๆ ที่เป็นพระเศียรกลับ อันนั้นนะแพงนะครับ แพงกว่าเหรียญปีกาญจนาซะอีกนะครับ เพราะว่ามีการพบเจอกันค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญวาระอื่นๆ แบบพระเศียรกลับนะครับ แบบที่เราพบเจอกันบ่อยๆ จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ กาญจนาภิเษกในลักษณะของพระเศียรกลับนะครับ อันนี้คือจะพบเจอได้ง่ายกว่าเหรียญวาระต่างๆ ที่เป็นพระเศียรกลับนะครับ ส่วนเหรียญหมุนเวียนนะครับ อันนี้ดูให้กระชับอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ดู2เหรียญนี้เป็นหลักเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับ เหรียญหมุนเวียนปกติทั่วไปนะครับ แบบที่รับซื้อคือแบบนี้นะครับจำตอนท้ายคลิปตอนนี้ก็ได้นะครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับ ปีพศต่างๆ รับซื้อแบบพระเศียรตรงนะครับ เหรียญละ 500 ถึง 2,000 บาท แล้วเหรียญรุ่นนี้ดูตรงนี้เลยดูคลิปนี้เลยนะครับ รับซื้อแบบที่เป็นพระเศียรกลับนะครับจำไม่ยากนะครับเนี่ยเหรียญหมุนเวียน ปีพศอะไรก็ได้นะครับ รับซื้อพระเศียรตรงนะครับ200ถึง 2,000 บาทขออภัยครับ500ถึง 2,000 บาทนะครับ ราคาตามสภาพ แต่ว่าถ้าเป็นกาญจนาภิเษกแบบนี้ นี่นะครับ จะต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะขายได้นะครับลองดูคลิปให้เข้าใจนะครับ ดูแค่หน้าปกคลิปอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ดูคลิปผ่านๆดูรูปผ่านๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าไม่เข้าใจกันเยอะมากนะครับ มีส่งรูปแบบส่งรูปเดิมๆให้ผมดูนะครับ ผมอธิบายตอบคอมเมนต์ไปแล้ว ท่านก็ยังส่งแบบเดิมๆแบบเดิมๆมานะครับ ถ้าไม่เปลี่ยน วิธีการนะครับ ยังไงท่านก็ขายไม่ได้นะครับ ต้องรู้ก่อนว่าแบบไหนที่ขายได้จริงๆนะครับ ก็แบบที่ผมทำคลิปให้ดูนี่แหละครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายเป็นคลิปส่งมาทางข้อความเพจนะครับ หรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ ติดต่อได้ 2 ช่องทางนะครับ FC ทางช่อง YouTube จะติดต่อทางไลน์นะครับ ส่วนใครที่รับชมทางเพจ Facebook ก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ สะดวกกว่านะครับ